เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะ พอเดี๋ยวคนดูจะได้ดูกันแล้ว หลังจากที่แบบ ผ่านมานาน
ก็รับประกันว่ามันมาก ดูเดือดมากๆครับ
ตอนถ่ายทำเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ โอ้โหก็ทุกคนก็เต็มที่มากแล้วก็เราก็ฝึกซ้อมกันตลอดเวลาเนาะฝึกซ้อม เป็นเดือนเป็นเดือนนะครับกว่าจะ เสร็จแต่ละคิวอะไรอย่างเงี้ยก็รวมถึงทีม stunt ที่แบบ ต้องทำงานร่วมกับพี่หมากด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับคิดว่า
ใช่ คิดท่าเปลี่ยนท่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทำไมถึงเลือกที่อยากทำหนังเกี่ยวกับซอมบี้
เราเป็นคนชอบดูแนวซอมบี้อยู่แล้วมาตั้งนานแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะมีซอมบี้ที่สู้กับ
คนที่สู้กับซอมบี้
ใช่คนที่สู้กับซอมบี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะพี่หมากเหรอคะ
ครับ
ในเรื่องต้องบู๊หนักเหมือนกัน
ดุเดือดแน่นอนก็เป็น
เออ
ก็เรียกว่าเป็นหนังแอคชั่นอ่ะเนาะครับผมก็จะได้เห็น มวยไทยศิลปะการต่อสู้มวยไทยในเรื่องค่อนข้างมากแล้วก็เป็นการต่อสู้แบบมือเปล่าทั้งเรื่องเลยใช่
ต้องไปเรียน
ต้องไปเรียนเพิ่มครับก็โดนส่งไปอยู่ในค่ายมวยก็เป็นเดือนก่อนที่จะเปิดกล้องอะไรอย่างเงี้ยต้องไปฝึกใหม่หมดเลย
ใหม่
ซึ่งเราก็พลิ้วมากใช่ไหมพี่หมากในเรื่อง
พลิ้วมาก <laughs> พลิ้วมากก็ตอนแรกก็ยังแบบยังไม่ค่อยได้แต่พอก็ถ่ายไปมันก็ปรับเปลี่ยน ได้ครับ
ในหนังเรื่องนี้เสน่ห์ของมันอยู่ตรงไหนคะ
ก็เสน่ห์อย่างที่บอกก็คือเป็นแอคชั่น
อืม
เลยแล้วก็มี เส้นเรื่องก็คือความรัก
อ่า
กับตัวนางเอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าความรักของคุณวิ่งวิ่งหนีตลอดเวลาเลยใช่
หนีผมเนี่ยหนี
หนีอย่างเดียวเลยค่ะสู้อะไรไม่ได้ก็หนีแล้วก็ซ่อนแล้วก็หนีแล้วก็ซ่อน
ครับ
ซึ่งในเรื่องนี้พาดูเหนื่อยมากเพราะต้องวิ่ง
เพราะต้องวิ่งเยอะคือพี่หมากไปซ้อมมวยใช่ไหมหนูต้องไปซ้อมวิ่งออกกำลัง
อ่า
อ้าว
กาย ค่ะ
ในเรื่องเราอุ้มอยู่ในโรงพยาบาล
ค่ะ
เป็นไงบ้าง character ของเรา
ก็ลินก็เป็นคุณหมอค่ะเป็นแฟนสิงเป็นผู้หญิงที่แบบว่าดูอ่อนหวานดูแบบ เบาๆอะไรเงี้ยแต่ว่าพอไปอยู่ในสถานการณ์ที่หนักอ่ะเราก็เลยต้องสู้ชีวิตแล้วก็ต้องดึงความเข้มแข็งของตัวเองออกมาให้ได้เยอะที่สุด
แปลว่าจริงๆแล้วภาระหนักไม่ได้อยู่ตรงที่ว่าต้องเล่นเป็นคุณหมอ
คือคุณหมอเราก็ต้องไปเวิร์กช็อปเหมือนกันแต่ว่า part ที่มัน ใช้ร่างกายมากกว่าที่มันค่อนข้างเหนื่อยหนักกว่า
เวลา
อ่ะ
เวลาเป็นไงบ้างคะเรื่องแรกอะ
เรื่องแรกเลย
อ๋อเรื่องแรกเราถูกเป็นไงเหนื่อยไหมเนี่ย
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับวิ่งวิ่งวิ่งด้วยกันเนี่ยแหละค่ะวิ่ง
เอาอีก ตอนพี่เขาติดต่อมาเขาบอกมาว่าเราต้องวิ่งขนาด
ไม่ค่ะแต่ก็พอรู้ได้เพราะว่าแบบมันก็หนังซอมบี้ครับก็วิ่งอยู่แล้ว
เออ เออ
แสดงว่าเราเข้าใจเรื่องซอมบี้เรา
ต้องหนีตาย
ก็เข้าใจใช่แล้วก็แบบเคยเห็นหนังซอมบี้มาบ้างแบบก่อนถ่ายเอ๊ะถ่ายไปสักพักนึงแล้วแบบก็มีแบบไปดูหนังซอมบี้มาด้วยบ้าง
เคยดูอยู่แล้วใช่ไหม
เออ
พอมาแสดงจริงแล้วเหนื่อยกว่าตอนดูไหมลูก
เหนื่อยกว่า
มันต้องเห็นเมื่อกี้บอกว่าตอนช่วงแรกๆที่ถ่ายก็คือมีกลัวมีหลอนเลย
ใช่ตอนแรกแบบกลัวแบบว่าแบบเฮ้ยเอฟเฟกต์มันสมจริงมากแต่หลังๆก็คือแบบอยู่จนชินแล้ว
คุยกันรู้เรื่องแล้ว
ใช่ก็คือแบบ
ถ้าคราวหน้าเจอซอมบี้หนูก็ได้แล้วแหละ
ใช่
พี่พิ
ค่ะ
มเป็นไงบ้างคะกับการร่วมงาน
ก็ตื่นเต้นมากแล้วก็ได้ทำงานกับคุณเต้นด้วยอะไรเงี้ยติดตามผลงานของคุณเต้นอยู่แล้วค่ะโดยเฉพาะแบบนางเอกแล้วก็แบบเจอครั้งแรกก็แบบสนุกมากแล้วก็ตื่นตาตื่นใจกับ กองถ่ายแบบ production อลังการมากจริงๆค่ะ
แล้วพอรับเล่นก็คือ เจอหนักเลยนะคะพี่
ก็จริงๆแล้วบทใน part แบบสื่อสารความแบบประเภท
อ่า
ค่ะไม่ได้ยังไม่ได้ถึงเท่านิชา ซอมบี้เท่านิชาค่ะ
แปลว่าพี่พิมไม่ต้องวิ่ง
อุ้ย
อุ้ยเอาละเรา spoil ตรงนี้เลยปะ
ไม่ได้
รอดูวันที่9 ครับ
เราดูวันที่ 9 กรกฎาคม
อ๋อวันที่ 9อ่ะ
เมื่อกี้ที่พี่พิมบอกก็คือแบบว่าพี่พิมยังไม่เคยมีลูกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือจริงๆก็คือรับเล่น
ค่ะ ใช่แล้วบทคุณแม่มาสักพักใหญ่ๆแล้วฉะนั้นเขาก็ค่อนข้างจะเข้าใจบท
ความแตกต่างในเรื่องนี้ที่แบบได้เห็น
จริงๆมันแตกต่างเรื่องแบบ production เรื่องวิธีการถ่ายทำมากกว่าเพราะว่าอย่างที่พี่หมากเล่าตอนแรกว่าคือทุกช็อตอะไรละเอียดหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นการถ่ายทำแบบละเอียดมากจริงๆแล้วภาพสวยแล้วแบบคือกองถ่ายเขาอลังการคือตื่นเต้นตรงนั้นค่ะ
ตอนที่เข้าฉากครั้งแรกคิดไหมคะว่าโอ้โหมันจะแบบขนาดนี้
ตื่นเต้นเพราะว่าเซตฉากเซตทั้งโรงพยาบาลเอาโรงพยาบาลร้างมาเซตเป็นโรงพยาบาลร้างอลังการมาก
ค่ะ
เจนกับความคาดหวังเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกซอมบี้เรื่องแรกของ Netflix ด้วย ความคาดหวังเรื่องนี้ตอนนี้ใกล้แล้ว เป็นไงบ้างคะ
ก็อยากให้คนได้ดูครับว่ามันมีทั้งแอคชั่นมีทั้ง horror มีทั้งดราม่ามันมีครบรสชาติครับและคิดว่าดูรวดเดียวจบแน่นอน
จริงๆตลาดหนังที่เป็นซอมบี้เนี่ยค่ะจริงๆในแบบโลกนี้ก็เยอะแล้วก็ได้รับการตอบรับดีมากเลยค่ะ พอเรากดดันไหมคะพอเราต้องมาทำใน part ที่เป็นไทย
ก็ในส่วนนั้นเหมือนเราก็ใส่ สิ่งต่างๆใหม่เข้ามาเช่นเราก็คิดว่าแล้วถ้าเกิดเป็น body combat กับ ศิลปะระยะ การต่อสู้ระยะประชิดอะไรอย่างเงี้ยครับบวกกับมวยไทยเนี่ยเราจะเห็นภาพมันจะออกมาเป็นยังไง วัฒนธรรมของเรามันจะออกมาใช้กับต่อสู้ได้ยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็ลอง ก็คิดว่าน่าจะแปลกใหม่แล้วก็ส่วนของซอมบี้ก็เราดีไซน์ใหม่
จินตนาการไว้แบบไหนซอมบี้ในแบบของเด็ก
ต้องรอดู
บอกไม่ได้เหรอบอกเลย
ประมาณนั้นแหละครับประมาณวันที่9นะครับ
โอเคฝาก
ฝากเรื่องนี้หน่อยค่ะได้ดูเมื่อไหร่ยังไง
ครับผมก็ ฝากภาพยนตร์แอคชั่นซอมบี้เรื่องแรกของ Netflix ประเทศไทยด้วยนะครับก็ รับรองว่าบู๊เดือดมันแน่นอนวันที่ 9 นี้ครับผม
ไปนะ ใช่ค่ะ
อยากฝากไหมครับ
ฝากไหมคะพี่ฝากไหมคะ ฝากไหมคะ
อ๋อโอเคค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ก็เราตอนถ่ายทำเราก็จริงจังแล้วก็เข้มข้นกันมากๆ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความบันเทิงจากเรื่องนี้ แล้วก็มีความสุขกับการได้แบบได้มาดูหนังของเรานะคะฝาก
เรียบร้อยค่ะโอเคค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เรียบร้อยค่ะอินเสิร์ตนิดนึงนะคะ